สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม Revit สองพันยี่สิบ ในส่วนของ Student Version นะครับ เราอยู่ในบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ ในส่วนของงานโครงสร้างงาน Structure นะครับผมใครที่ยังดูในส่วนของงานเต็กงานสถาปัตย์ไม่จบก็ไปฝึกให้จบก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาลุย Structure กันนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาดูนะครับในหัวข้อสำคัญก็คือหนึ่งนะครับการย้ายงานนะครับการย้ายชิ้นงานในลักษณะแนวแนวระนาบ เอ็กซ์ วาย เนี่ยนะฮะมันจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง หลายคนยังหลายคนยังติดปัญหาในการย้ายอยู่นะครับย้ายก็คือเราจะเลือก copy หรือเลือก move อันนี้มันขึ้นอยู่กับเรานะครับสองในกรณีที่จำเป็นจะต้องย้ายในเรื่องของ span direction หรือไอ้สัญลักษณ์เนี่ยนะครับจะต้องคำนึงถึงอะไรนะเราไปที่ระดับดินเดิมนิดหนึ่งนะเราเขียนกันไปครั้งที่แล้วเนี่ยไอ้สัญลักษณ์นี้นะจะต้องคำนึงถึงอะไรนะครับรวมถึงการปรับทิศทางของเขานะครับการปรับทิศทางต้องทำไงบ้างเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับสั้นๆนะบทนี้ไม่ไม่ไม่ยาวมากนะบทนี้จะเน้นการปรับแต่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนตรวจสอบก่อนนะครั้งที่แล้วที่เราเขียนไปเราจะเห็นว่าในส่วนของคานในส่วนของผนังเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ยังไม่ใช่ตัวนี้นะฮะพื้นชั้นหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าสมมุติว่าเราต้องการที่จะย้ายคานเนี่ยขึ้นมานะฮะนั่งอยู่บนเสาตอม่อตัวนี้เลยก็คือให้มันอยู่ที่ระดับชั้นหนึ่งเนี่ยเราต้องย้ายชุดนี้ทั้งหมดนะครับเราต้องย้ายชุดนี้ทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นผมทำการเก็บงานในส่วนของ section ออกไปก่อนนะฮะไปนะครับแล้วก็เลือกเลื่อนมองมาที่ประมาณนี้นะครับคุมชิ้นงานแบบนี้ทั้งหมดนะครับมันจะติดทั้งหมดรวมถึงสัญลักษณ์ไอตัว span นั่นแหละสัญลักษณ์ span ด้วยนะครับผมจากนั้นไปที่ move นะฮะ move ไปนะครับทีนี้สังเกตดูนะครับถ้าเราคลิกตรงตำแหน่งไหนก็ช่างนะครับแล้วเลื่อนเมาส์ขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่อนุญาตให้เลื่อนขึ้นไปเห็นไหมฮะให้เราปลดเครื่องหมายถูกออกจากตรงนี้ก่อนแล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปต้องให้มีสัญลักษณ์ตัวนี้นะฮะถ้าไม่มีมันก็ไม่ขึ้นอีกนะนี่นะฮะขึ้นมาในทิศทางนี้ทีนี้ลองป้อนค่าจุดหกกด enter ไปโปรแกรมจะเตือนขึ้นมาก็คือพวก element บางอย่างเนี่ยจะจะจะโดนถูกลบออกไปเรากดโอเคไปนะครับแล้วก็รอให้เขาเซตย้ายตำแหน่งขึ้นไปหรือบางครั้งมันจะเตือนเป็นช่องสีเหลืองๆตรงนี้น้องๆก็พยายามไปดูเอาอะไรกันนะครับตอนนี้งานจะขึ้นมาที่ระดับพื้นชั้นหนึ่งนะฮะไปดูที่ สาม ดี เลยนี่นะครับผมเห็นไหมฮะงานที่ขึ้นมาที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยแต่ประเด็นคืออะไรมาดูที่พื้นชั้นหนึ่งครับสัญลักษณ์ไม่มานะสัญลักษณ์ไม่มาเดี๋ยวนี้ผมเก็บตรงนี้ไปก่อนนะไฮนะฮะ โอเค ไอตัว direction span เนี่ย หรือ span direction เนี่ย มันไม่ขึ้นมานะครับผม เราจะเอามาใส่อย่างไร อ่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ จากตรงนี้ จริง ๆ แล้วการสร้างพื้นมันจะมี span direction ขึ้นมาให้อยู่แล้ว น้อง ๆ เลือกวิธีการง่ายๆเลยครับ ไปที่ Structure เลือกสร้างพื้นมาสักหนึ่งพื้นนะครับ นี่นะฮะ เอาประมาณประมาณนี้ก็ได้นะฮะ กด finish edit mode ไป มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมานี่ฮะ เราก็ก๊อปเอาตัวนี้มาใส่เลยนะครับ ทีนี้มาดูกันก่อนในกรณีที่ผมจะก๊อปเอาตัวงานตัวนี้มาใส่นะครับ ผมก็ไปที่ตัวงานคลิกหนึ่งครั้งก่อน มาดูก่อนนะฮะ เราคลิกไปที่ตัวงานหนึ่งครั้งก็คือไอตัว span direction เนี่ย มันจะขึ้นเป็นหัวข้ออยู่ตรงนี้อยู่นี่นะครับ มันก็จะมีสไตล์ให้เราเลือกค่อนข้างเยอะนะ จากตรงนี้ แต่ก่อนที่จะเลือกนะครับ ผมแนะนำให้ไปที่ edit type เลยนะครับ ไปตรง edit type ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับผม แล้วก็ตั้งตัวนี้ไปเป็น span direction fix นะครับผมนี่นะฮะ จากนั้นอันนี้เราจะสามารถปรับได้ ผมจะให้ดูนะครับ top ก็คือด้านบนลูกศรด้านบนจะให้ยาวเท่าไหร่ ณ ตอนนี้มันถูกเซตไว้ประมาณเท่าเท่ากัน เท่าเท่ากันใช่ไหมฮะอ่ะเท่าเท่ากันนะ ผมจะ duplicate ขึ้นมาสักหนึ่งตัวนะครับ ไปที่ duplicate นะผมจะสร้างเป็น one way slab เอ่อเอาสิบแล้วกัน อ่ะผมเอาสิบนะ ผมเอาสิบนะฮะหนึ่งศูนย์นี่นะฮะหนึ่งศูนย์เอ่อเอา เอาห้าเลยกัน เอาห้าเลยกันเอาห้านะฮะ กดโอเคไป มันก็จะขึ้นเซตเป็นตัวนี้ขึ้นมา ทีนี้ดูการปรับแต่งส่วนตัวนี้นะ top ผมเอาแค่เอ่อสี่นะครับ bottom เอาแค่สี่นะครับ กดโอเคไปนะครับ จะสังเกตเห็นมันเป็นแบบนี้ฮะเนี่ย เล็ก ๆ แบบนี้ นี่นะฮะ ถ้าคลิกเข้าไปใหม่นะฮะ อ่ะ แล้วไปที่ edit ใหม่ slab ห้าอ่ะผมเอาอ่าสิบ apply ไป เนี่ยฮะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค ผมขอสมมติว่าผมคืนค่านะ ผมคืนค่าเป็น เป็น เป็นสิบทั้งหมดนะสิบ สิบน้องๆลองปรับดูนะฮะ อันนี้ไม่ว่ากัน ผมใส่สิบทั้งหมดนะ ผมไป duplicate ใหม่ ผมใส่เป็น flat เอ่อผมใส่เป็น slab สิบนี่นะฮะ one way slab สิบน้องๆดูแบบนี้ผมอธิบายตรงนี้นิดนึงนะฮะ ตรงหัวข้อรายละเอียดเนี่ย อันนี้มันจะเป็นทิศทาง ไอตัวไอตัวตัวเลขหนึ่งเนี่ยไอไอไอลูกศรเนี่ยคือทิศทางการถ่ายแรงของพื้นนะ ไอตัวไอหัวลูกศรที่ไม่ใช่ทึบนะฮะ อันนี้เป็น มันเป็นลักษณะเขาเรียกว่าเป็น ทิศทางการวางของพื้นกับทิศทางการถ่ายแรงนะทิศทางการวางของพื้นกับทิศทางการถ่ายแรงนะไอตัวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตรงนี้ก่อนไอตัวเนี้ยนะฮะเราเรียกว่าเป็นทิศทางการถ่ายแรง อันเนี้ยน้องๆถ้าน้องๆเปลี่ยนทิศทางเดี๋ยวหัวข้อต่อไปจะอธิบายให้ฟังถ้าน้องๆเปลี่ยนทิศทางมันมันก็จะหมุนไปตามไปตามทิศทางที่ต้องการนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นทิศทางของการวางพื้นนะครับทิศทางของการวางพื้น นะเอ่อมันจะมี มันจะมีอีกอันนึงนะผมเดี๋ยวผมไม่แน่ใจ มันจะมีอีกอันนึงถ้าอย่างกรณีของ two way slab นะ two way slab เดี๋ยวนะ two way slab เนี่ยฮะก็จะเป็นแบบเนี้ยสัญลักษณ์ นะน้องๆก็ลองคือคือไปค้นดูทาง สัญลักษณ์พวก symbol พวกแรงต่างได้นะ โอเคเดี๋ยวผมเอากลับขึ้นมาก่อน ผมใช้เป็นตัวไหนวะเนี่ย one way slab อ่าโอเคนี่นะฮะเป็นทิศทางแบบนี้ สิบ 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 นะครับ วิธีการแก้ไขเมื่อกี้ผมพูดถึงการเปลี่ยนทิศทางของเขานะฮะในขณะที่เราเลือกที่ตัว direction span เนี่ยเรากดที่ align เนี่ยนะฮะ จากนั้นเราแตะที่มุมไหนก็ยังสมมติผมแตะที่มุมนี้ ปั้งหนึ่งครั้งไอ้ไอ้ไอ้ทิศทางมันจะไปทางนี้ แต่ทิศทางการถ่ายนะทิศทางการถ่ายแรงกับทิศทางการวางนะสมมติผมเลือกมาทางนี้มันก็จะไป เอ้า นี่นะฮะแล้วก็เลือกไปทิศทางนี้นี่ฮะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็เลือกได้นะอ่ะโอเคผมวาง step ไว้ที่ประมาณนี้ ผม copy เลยนะครับผม แฟบนะฮะผมเอามาใส่ที่ประมาณนี้ นี่นะฮะ Escape ออกไปนี่นะครับ น้องๆก็ move ลงมานิดนึง นี่นะฮะประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็ย้ายไปเลยว่าจะย้ายไปสักประมาณช่วงไหน เอ่อถ้าต้องการเท่ากันหมดนะผมก็จะใช้คำสั่ง อ่ะผม copy ดีกว่า copy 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 วางเลยนะครับ แป้ง อ๋อผมดันลืม กด multiple นะ นี่นะฮะวางไปนะครับ แล้วก็ control control copy นะฮะ multiple ไปละ วาง วางนะฮะ โอเคประมาณนี้อันนี้ก็ขยับเอา นะครับ นี่นะประมาณนี้นะฮะ ก็ต้องดูตาม shop นะต้องดูตามที่คำนวณออกมานะครับผมอันนี้ก็ให้ดูเป็น guideline นะให้ดูเป็น guideline ว่าเออเวลาเราปรับเราปรับแบบไหนบ้างในส่วนของ Revit นะครับผม เรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะ อันนี้ผมลบออกไปนะก็จะได้รูปทรงนี้ออกมาไปดูที่โหมด สาม ดี ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะ detail ก็ประมาณนี้ส่วนดูที่ พื้นชั้นหนึ่งนี่ฮะก็จะเห็นแบบนี้ขึ้นมาคือเราย้ายไปดูที่ภาพในส่วนของ ของ รูปด้าน นี่ครับก็จะมาจาก step นี้ โอเคนะครับผมเรียบร้อย อันนี้เราทำการปรับแต่งในส่วนของ สัญลักษณ์ของเขานะครับ ในหัวข้อถัดไปนะฮะในหัวข้อถัดไปก็จะมีในเรื่องของ ผมดูนิดนึงนะ อันนี้จะเป็น เอ่อผมอยากจะเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวมันพอมีเวลาอยู่วิดีโอนี้ไม่เยอะ อยากให้น้องๆลองใส่ ลองใส่ไอ้ค่าของสวทไปเลย ใครที่มีชุดวิดีโอการเรียนการสอนนะ อันนี้หรือถ้าไม่มีก็จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ แต่ว่าใครที่มีผมมีอำนวยความสะดวกให้ สำหรับที่ท่านที่กรุณาซื้อชุดวิดีโอการเรียนการสอนนะ ผมจะมีเป็น ชุดนี้ให้อยู่ เปิดขึ้นมาเลยนะฮะ เปิดขึ้นมาเลย แต่ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ไปเซตเอา ไปตั้งค่าเอา นะ ไปเซตเอา ไปตั้งค่าเอา โอเค ผมจะมีเป็น detail ของ อ่าค่า covering อ่าค่า cover offset อ่ะ มันเป็นค่า offset ของตัวเหล็กอยู่ ซึ่งในหัวข้อถัดไปมันจะต้องใส่เหล็กรูปพรรณแหละ นะครับ ณ ตอนนี้ใส่ไว้เลยก็ได้ เอ่อ อ่ะ มาที่ตัวนี้ก่อน นี่นะครับ ผมไปที่ เซตตัวนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ มาที่นี้นะฮะ reinforcement ไปที่ เอ่อ เอ่อ rebar rebar cover setting เนี่ย ไอ้ตรงนี้นะฮะ อ่ะ มันจะได้หน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งหน้าต่างตรงนี้นะครับ น้องๆดูแบบนี้ การกด add เนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมา แล้วแต่เราจะเอากี่ช่องกี่ตัวก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ มาดูตัวแรกก่อนนะ ผมจะเอาตามนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะใส่เป็น คือคอนกรีต มันก็จะไล่ตาม step นะฮะ ไล่ตาม step ตัวแรกน้องๆจะใส่อะไร ก็ใส่ไปเลย ผมเอาตัวแรกนี่ฮะ ตัวนี้ฮะ แป้งนะครับ คุมแฟบนี่นะฮะ Control C นะฮะ จำไว้นะครับว่า อ่า สี่สิบ มิล มาที่ตัวงานของเรา กดตัวนี้นะครับ คลิก อ่า Control V นี่นะครับ สี่สิบ มิล นะครับ จากนั้นมาที่ภาพ มาที่ตัวนี้ ตัวนี้ครับ Control C อันนี้ ห้าสิบ นะฮะ ตัวนี้ อันนี้คอนกรีตอีกตัวหนึ่ง Control C นะครับ อันนี้ เจ็ดสิบ นะ นะครับ ผมจะน่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะ ใช่เป็น ห้า โอเคนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ Control C นะครับ Control V ตัวนี้ ยี่สิบไหม สี่สิบ นะครับ นี่นะฮะ สี่สิบ อันนี้ ยี่สิบ ตัวสุดท้ายมี ยี่สิบ คือมันจะต้องได้ใส่อ่ะ Control C นะครับ อันนี้ ยี่สิบ ตัวสุดท้าย Control V กดโอเคไป แป้งเรียบร้อยนะครับ ไปที่โหมด สาม ดี คุมทั้งหมดนี่แหละนะครับผม คือคุม คือคุมตัวนี้ทั้งหมดนะฮะ คือเราจะ เราจะลอง test นะครับ ในรูปแบบของการตั้ง มันเป็นการ มันเป็นการตั้งค่าในเรื่องของ อ่า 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 ค่า offset ของเขานะฮะ อ้าว ผมลืมไป เดี๋ยว เดี๋ยว Escape ออกไปก่อน คือกดที่ cover ก่อน นี่นะฮะ จากนั้นก็คุมทั้งหมดนี่นะฮะ แล้วก็อันนี้ผมจะ stand by ไว้เป็นตัว เอ่อ อันนี้แล้วกันนะครับ นะฮะ คือเลือก เลือกเป็น เลือกเป็นหัวข้อนี้นะครับ คือเลือกเป็นหัวข้อนี้ไว้นะครับผม อ่ะ จากนั้น Escape ไป ไปดูที่ฐานรากนิดนึง ซูมมาแบบนี้นะฮะ แล้วเราลองกดตัวนี้ มันจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ฮะ นี่ฮะ แบบนี้อยู่นะครับ ก็คือมันก็จะ offset ออกมา อันนี้เดี๋ยวตอนเราใส่เหล็ก ก็ค่อยไปใส่ ส่วน ส่วนใครที่งงกับตรงนี้ การตั้งค่าตรงนี้ ไม่ อ่า ไม่ใช่ หมาย หมายถึงว่างงในเรื่องของค่า offset เนี่ย เดี๋ยวตอนเราไปใส่เหล็กเลย มันก็จะได้เห็นอีกทีนึงนะฮะ น้องๆก็จะได้เห็นรูปแบบรายละเอียดของอันนี้อีกทีนึง อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ค่อยๆดูไปนะครับผม เป็นจบที่โหมด สาม ดี ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของการ เอ่อ มุมงานนะครับผม การใส่ Direction Span นะครับ การแก้ไขของตัวเขารวมถึงการใส่ในส่วนของค่า offset นะครับ ค่า covering เนี่ยของตัวเหล็กไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะดูกันถัดไปในบทถัดไป อันนี้จะมาลองใส่เหล็กแล้วนะฮะ จะลองใส่เหล็กให้เห็น การใส่เหล็กจะมีอยู่สองแบบ บอกไว้ก่อนนะ มีใส่ใส่อยู่สองแบบ ใส่แบบทั่วไปกับใส่แบบการติดตั้ง extension นะฮะ ใครที่สั่งซื้อชุดวิดีโอการเรียนการสอนก็จะเห็นวิดีโอแล้วล่ะ การติดตั้ง extension นะครับ แล้วในชุดนี้ก็จะมี extension ให้นะครับ น้องๆ เดี๋ยวมาดูกันนะ ก็เช่นเดิมนะครับ ในส่วนของชุดนี้อยู่ในคอร์สเรียนนี้นะฮะ บ้านชั้นเดียวนะครับ ทั้งงานเต็กแล้วก็งานโครงสร้างเป็น เป็น guideline ให้น้องเอาไปต่อยอดต่อนะครับผม ทั้งงานเต็กแล้วก็งานโครงสร้างมี extension ให้ มีแบบฝึกหัดให้นะครับผมประมาณนั้นราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็ ใครที่อยากจะ เพิ่มทักษะนะแนะนำเป็นชุดนี้ของอาจารย์ภานุพงศ์บดิสิงห์นะฮะเป็นเวอร์ชันสองพันสิบหก นะแต่ cover ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะเนื้อหา ซึ่งผมทำรีวิวไว้อยู่นะฮะทำรีวิวไว้ยังยังยังไม่ได้ครบนะฮะคือที่ต้องทำรีวิวเพราะว่า มันหน้าต่างบางหน้าต่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปพอสมควรแล้วนะเดี๋ยวน้องๆก็จะงงก็เลย ถือโอกาสที่ทำรีวิวไว้ให้นะครับใครที่สนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้นะครับที่ห้องเรียนออนไลน์หรือว่าทักไลน์ผมมาก็ได้นะครับ A ตัวเลขศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่งเนาะ แล้วก็สอบถามรายละเอียดกันนะครับผมใครที่รับชมทางช่องทางของ YouTube นะฮะจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องซื้อหรอกนะครับในส่วนของวิดีโอนะคือคือตามให้ทันพอนะส่วนใครที่อยากจะซื้อนะครับไปดูก็กราบขอบพระคุณอย่างมากนะฮะก็ฝากกด กระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ทางช่องทางของ YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเลยกันนะครับส่วนใครที่รับชมทางช่องทางของ YouTube ทางเพจทางกลุ่มทางห้องเรียนออนไลน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจอกันในส่วนของวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ